หมีน้อยก็ลิ้นนำเนาะ
หน่อไม้หนองปลาเนี่ยวันหน้าเราจะเอาเบ็ดมานั่งซิดซิดเบ็ดอย่างนี้ แซ่บที่สุดในสามโลก
คุณน่ะ
มันมีสีสันบางหุ่งมันเพิ่มเลย สีแดง เขาจะลดน้ำตาลนะกับ บ่ได้กินน้ำตาล
สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับซองอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะ วันนี้อลิสาก็จะพาทุกคนไปเฮ็ดเมนูตำหมักหุ่งนั่นเองก็คือเราจะเฮ็ดแคมสวนนี่เนาะ จะตำอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาปิดหมักหุ่งก่อนตอนนี้ อ่า เราจะพาทุกคนมาเบิ่งหมักหุ่งว่าเราจะเอาหมากใดไปเนาะ มาเบิ่งต้นนี้ นี่เต็มเลย หมากมันแต่ว่าเราจะต้องเดี๋ยวอลิสาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ว่ามันมีตัวใดเนี่ย นี่จะมีประมาณสามสี่ต้นเดี๋ยวต้นนี้บ่มี อยู่ทางหน้านั้นก็มีเต็มเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองที่เราเอ้ยต้นที่สามที่เราย่างผ่าน แต่ก็ยังบ่ปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้เนาะเต็มเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ต้นที่สี่ ว้านี่ หมักหุ่ง ใครอยากได้มาเอาเนาะ <laughs> บักหลายๆอ่าอันนี้ต้นที่ห้า นี่ อันนี้ให้ใหญ่เลยหน่วยนี่อยู่นี่นะ เอาหน่วยเลยดิ ไปเอาหน่วยอยู่พุ่นเนาะ เอาหน่วยยาวๆ แม่อลิสาบอกเอาหน่วยที่มันยาวๆ แบบนับเฮาอยู่แบบช่วงโควิดเนาะแบบ มาอยู่สวนหลายก็จะตุ้ยขึ้น เบ่งๆเนาะหน้าอลิสาจะแบบเบ่งๆ หน้า แบบเริ่มตุ้ยแล้วเดะ บ่เริ่มดอกก็ตุ้ยแล้ว นี่เอาตัวนี้เอา นี่เนาะ เอาตัวนี้ มันบ่เหิม แต่ก็ แบบนี้ นี่ ไป ย่างๆไป เฮ็ดตำ บักหุ่ง มาเบิ่งสวนหอมเปรย์ของน้าสาวเนาะแบบ ว้าเต็ม บ่บ่ค่อยได้ขายปานใดช่วงนี้ แล้วก็ราคาผักก็ จั่งใดวะ แบบราคาผักนี่คือตกหลายขนาดเลย จากแต่กี้ประมาณเป็นแสน แต่กี้เป็นแสนเนาะ เดี๋ยวนี้ ได้แต่ สี่สิบห้าสิบพันหนึ่งทุกคน แบบลดมาเป็นครึ่ง ก็คือขาดทุน สิไปไสมาพี่ มีสาดบ่ นี่นะทุกคนแม่อลิสากำลังเฮ็ดหยังถางถางป่าอ้อย
ไปต่อ เป็นสาวไร่อ้อยมื้อนี้นะอู้มือแข็งเลยมือนี่แข็งเลยยังมาสิเว้าสู่ฟังเมื่อยรู้สึกเมื่อยแฮงแต่ว่าก็มีความสุขเนาะถึงว่าเมื่อยที่สุดส่ำใดแต่ก็ภูมิใจ ภูมิใจในสิ่งที่เราลงมือเฮ็ดลงมือทำเมื่อย
อ้อยนี่กินได้แล้ววะ
เฮ็ดได้เวียกหลายมื้อนี้กินได้ยังโอ้ได้ปลามันได้ใส่หลายแท้ปลาทะเลพุ่นนะอู้อ่านี่นี่มาแม่อลิสาสิเว้าสู่ฟังเด้อเคยคิดว่าอยากมีธุรกิจเคยอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเกษตรเฮ็ดอันนี้ขายอันนั้นขายเซาเลย โนเลยเดี๋ยวนี้บ่คิดแล้ว
เป็นหยัง
เราอยากสร้างรายรับรายได้เข้ามาครอบครัวแต่ว่าในเมื่อมันเป็นไปบ่ได้ย้อนหยัง
บ่แม่นทาง
ย้อนว่าเรานี่บ่มีความรู้ด้านนี้และก็เราก็บ่ได้เป็นคนดุมั่นเนาะเราเป็นคนที่ขี้คร้านมักง่าย
ก็บ่ถึงขั้นว่าขี้คร้านอิหยังขนาดนั้นก็แบบจั่งใดว่าเราบ่มีความสามารถที่จะเฮ็ดถึงขั้นแบบเป็นธุรกิจของเราเอง
ก็คือดิสิเว้าสู่ฟัง คือความหมายว่าถ้าเราใช้เป็นธุรกิจเราต้องได้ใช้คนเราต้องได้บริหารคนเอาคนต้องมาช่วยถ้าเฮ็ดเองเราจะเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้ทุกอย่างนะเฮ็ดได้อยู่ด้ามน้อยด้ามมือด้ามสองนี่เราต้องได้เวลาพักผ่อนเราก็มีหลายอย่างต้องเฮ็ดนะบัดนี้แม่อลิสาก็เลยคิดว่าเออในเมื่อเราเพราะว่าหยังเพราะว่าคนที่มาอยู่กับเราน่ะมันก็หลายคนแล้วเราบ่สามารถที่บังคับเขาเจ้าได้ว่าเออต้องอยู่นำเราเด้อต้องเฮ็ดอันนั้นเด้อเฮ็ดอันนี้เด้อเขาบ่สามารถอ่าบังคับเขาเราก็บ่รู้รู้ใจเขาเพราะว่าคนละพ่อคนละแม่เนาะในเมื่อมันเป็นแบบนั้นแหละมีแต่ว่าเราสร้างรายได้ของเราบ่ให้ให้เราบ่ได้เราก็ต้องหยุดที่การรายจ่ายของเราหยุดอยู่ญ้อนหยังเราต้องสร้างแบบบ่ให้ได้ซื้อของเราและงดรายจ่ายของเราลงไปปลาก็มีอยู่หนองเราเราก็เอามาปิ้งกินหน่ออยากเราก็ขึ้นมาแกงบักหุ่งเราก็เอามาตำอยากกินอ้อยเราก็เอามาปั้นหรือมาตัดกินก็ได้ผักบุ้งเราก็ปลูกมันอยากผัดอยาก
หอมเปรย์
ผักบุ้งไฟแดงเราก็อ่าสามารถเก็บกินตามอยู่นี้เราความสุขคือถึงบ่สุขคือถึงบ่ร่ำบ่รวยถึงบ่ทุกข์แต่เราก็สุขแล้วบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยบ่ได้ทุกข์แต่เราแต่มีเรามีความสุขเรามีครอบครัว
ถึงสิบ่มีรายรับแต่ก็มีรายอั่นแบบแต่ก็บ่ได้แบบรายจ่ายหลาย
เรามีครอบครัว มีมีอ่า มีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกสาวน่ารักและก็มีพ่อแม่ มันพร้อมเพรียงเฮียงหน้าบรรยากาศอยู่ไฮ่ทุ่งไฮ่ทุ่งนากะปลอดสารพิษ กะส่ำนี้ก็พอแหละ
ปลอดโควิดเลยนะ
ชีวิตก็บ่มีหยังหลายกะโอเคแล้วแม่นบ่
บัดนี้เราจะมาตำหมากหุ่งเนาะทุกคน
นี่บางหุงกะลำซิงเบาๆกันแล้วตำไปเลยเด้เดี๋ยวตำท่าได้แม่จะไปกินน้ำใกล้กินแล้วล่ะ
เออ โอ้โห หนามคูด
สาวไร่อ้อย
มาพี่ เดี๋ยวอลิสาสิมาตัดตอกเนาะตัดตอกเพื่อห้องนาง
อันอ้อย
นี่ทุกคนตอนนี้เราย้ายบอลแล้วเนาะ เรามานั่งอยู่ นี่แคมป์หนองก็จะเห็นบรรยากาศหนองเนาะ
แกม
แม่อลิสากำลังปอกหมากหุ่งตอนนี้ นี่ก็คือครกของเรา นี่เนาะ มาตำอันนี้ค่ะ อ้าว ล้างหมักเผ็ดใส่จักหน่วยแม่สามสี่ ห้า
มา
ประมาณห้าก็ได้
โอ้
ได้บ่
อันเดี๋ยวมีน้อยไปเก็บเอาผักหอมเปรย์ดิ หอมเปรย์ของแม่สามีเอาเอามัดหนึ่งไป
ล้าง ล้างล้าง
ล้างเด้อเด้อ
นี่นะ ล้างน้ำให้เนี่ย
เอาเอาหอมเปรย์
เดี๋ยวอลิสาจะตำเครื่อง
มากินข้าวเอา
แม่ เด็ดเอา ดึงมาเลย
ถ้ามันเหลือบ่ล่ะเฮ็ดอันเหลือก็เอามาครึ่งมัด
มา บ่เหลือเด้
เออบ่เหลือลูกก็เด็ดเอา
เฮาบ่ฮู้เด็ดให้อีก
เออเด็ดแต่ใบมัน ลูกเอาโลดนะเอานิดนึงก็ได้
เดี๋ยวจะมาตำ
ไล่ไปนี่
บอ เนาะมะเผ็ดห้าหน่วย
นี่ มาเด้อมาเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
<laughs>
เออ
มะมะฮุงเฮิมเนาะ
สดๆจากต้น
ภาษาภาษาไทยมันเอิ้นหยังกันวะ
มะละกอ
บ่แม่นอ่านเฮิมมา
ห้าม
อืม
เฮิมหาม
ห้าม ห้าม
มะละกอละหาม
เฮิมหาม
บางคนก็เอิ้นเฮิมคือกันนั่นแหละ
อืมอยู่อยู่
ไปไหมลูกไปเอาหอมปีไหม
ไปพาเข้าไปเอา
ไปแบ่งเอาของแม่อีเมนะเอาโลดของแม่อีเมนะแบ่งเอาโลดแบ่งเอาเครื่องเงินมัดแล้วก็ตัดลูกก็ล้างล้างในดินแล้วก็เอามาโลดเออ
กระเทียม อืม
แบ่งอาหารแล้วมันยากเลยแบ่งเอาโลด
กระเทียมใส่สาม
ถ้ามันเหลือละเอา
บ่เส้นลายลายลูก
ใส่สอง
อืม ไม่สองพอ
บางคนอาจจะสงสัยว่าเด็กน้อยอันผู้นั้นเป็นไผเนาะก็คือไผได้เบิ่งคลิปอัน เด็กน้อยสิบเอ็ดเดือนอย่างได้ก็คือจะเป็นลูกของผู้นั้นแหละ เป็นเอื้อยเนาะ เป็นเอื้อยแล้ว
ก็คือแบบว่า เราเป็นแม่เราเป็นกำพร้ากำพร้อยแต่ว่าเป็นเชื้อสายพี่น้องกันแบบญาติห่างๆใช่นะเราก็เลยมาได้ครอบ สร้างครอบครัวอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้
ได้มาได้
แลน้าสาวกับแม่เฒ่าก็เลยแบบ เออ ให้เพิ่นมาเฮ็ดเอาเรื่องหอมหั่นใช่นะอืม หอมเปรย์หอมอันนั้นนะมอบให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้เท่าใดก็ให้เพิ่นช่วยเพิ่นช่วยกันใช่นะเราก็บ่บ่อยากจ้างคนแล้วสินะให้เพิ่นมาฮักเฮ็ดเอาเอง บอกให้เพิ่นได้แต่เพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นแล้วก็เขาก็เอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงช่วยแด่ซี้นะ
ลูกแล้วก็ติดได้ทุกคนมา <laughs> แล้วบ่อยากกลับ
บ่อยากกลับให้บ่อยากเมือแล้ว
แม่มานี่ให้ย่านแต่แม่พาเมือ มีน้อยก็ลิ้นนำเนาะ
คือสิแม่นเพิ่นอยู่นำแล้วเพิ่นมีความสุข
พาไปวัด
เพิ่นได้กินขนมเด้
พาไปวัดไปเรียนหนังสือนำ เรียนนำพระอาจารย์เลย เราจะบ่ใส่น้ำตาลเนาะ ป้าละโดดแล้วได้ที่เรามานั่งแบบนี้จะถ่ายคลิปนี่แหละ
อืม
ไม่ได้มาเฮ็ดแบบ
คักอะเนาะ
อืม
น่าจะเฮ็ดแต่โดนแล้วเนาะ
บ่มื้อนี้แบบมันก็สะอาดแบบ อัน
โล่งหูโล่งตา
โล่งเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเทื่อมันจะแบบรกอยู่เนาะเพราะว่ามันจะ
มีแต่อีแม่แผนการคันแม่บ่เฮ็ดแผนการมีไผเฮ็ดนะ คำสั่งแม่เท่านั้น
ใส่ปลาแดกได้ปะ ตำนี้แล้ว เอาแม่
อืมเอานาวใส่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า หน่อไม้หนองปลาเบ็ดวันหน้าเราจะเอาเบ็ดมานั่งซิดซิดเบ็ดอยู่นี่ ไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่ง
มือ
บรรยากาศสดๆ
เนาะเอาจะ ปรุงใส่มะนาวหน่อยหนึ่ง อันนี้เราจะใส่เป็นปลาแดก สำเร็จรูปเนาะทุกคน ปลาแดกสุกซะเนาะเออ แม่ใส่จักบวง
สอง
ใส่สองบวงเนาะเสียงลงแน่
โอเคมื้อหน้าจะบอกเขาเด้อเพราะว่าค่อยค่อยเอาเงินให้เขาแล้วเด้ก็โอนเงินให้เขาแล้วมื้อหน้า
ยกยั่ว อะไรเขาจะเอาใส่โคกแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮ็ดหลายแล้วกินบ่เบิด เนาะ มักเผ็ดก็เอาอยู่สวนมักหุ่งก็เอาอยู่สวนเนาะ มีแต่แนวแบบบ่ได้ซื้อ ส่วนหลายเราก็บ่ได้ซื้อเลยทุกคน นี่เนาะ อืม
มาแล้ว เออ
เออ เอาปะไว้นี่
เราจะบ่ได้กินน้ำตาลเลยทุกคน
บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ เอาความหวานจาก
ตำ
มะละกอ
อืม
อยากจะมาชิม
ซิมแม่
อืม เผ็ด
เอามาหุ้มเต้
อืม
ในน้ำตาลตัวนั้นหนึ่งบ่
ซิมละ
อ่าเผ็ดเรา
เผ็ดเผ็ด
เนาะ
อ่ะ มาหุ้มไป
อืม
ไอ้เผ็ด
ยั่วยั่วจ้า
แซ่บ
อ้าวบ่ฟักต่อละ
หลายเด้นี่กินบ่เบิดเลย
งั้นปาดกินหัวมันก็ได้
ยั่วยั่วจ้า
มาเด้อมาเด้อ อ่ะ
เห็นไหม
อ่ะอันนะเดี๋ยวจะมาถอก
เท
เออมาที
ยั่วยั่วจ้า
ความจริงเราต้องแบบให้กล้องเบิ่งมันวะ
ค่อยๆ อืม
อ่ะอีแม่พูด เออ แบบนี้
แล้วไวเด้ออลิสา
บ่ฮู้คือกัน
บ่ได้เกี่ยมการเนาะ ธรรมดาเราต้อง ซิดเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ปิ้งปลาพร้อม ตั้งเตาเตาอยู่นี่แล้วก็ ตำ มะฮุ่งก็ต้องมีปิ้งปลากับ
อืม
เบิ่ง
อันนี้มันเป็นผักกับว่ะ
มันนี่ จากสวน
เอามา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวจับ
เราจะเฮ็ดพาตัวนี้ อยู่บ้านนะมา
เดี๋ยวให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งหน้าตาของ ตำบักหุ่งเขาเนาะ เดี๋ยวจะหยับมาใกล้ๆเนาะ <laughs> โอเค
เนาะใกล้ๆเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
นัว
นี่นะทุกคนเราจะมาหา กินเอามาล้างมือในดูนะ
แซ่บ
ลองซิมเบิ่งเป็นจั่งใด
คอเหมือนเปื้อน นี่นี่นี่ปิดหน้ามาใส่กล้องพี่
เว้ากล้องเบิ่งว่าแซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก แอมแซ่บบ่ หึแซ่บบ่
แซ่บบ่
แอมบ่แม่
แซ่บบ่เผ็ดบ่ หึลูกกินได้บ่เผ็ดปะเนี่ย ได้ อืม แซ่บบ่ไอ้สาต่ำอะแซ่บบ่ แซ่บบอกบอกคุณนะบอกคุณนะ เห็นสิเลยเห็นแซ่บมันยกป้อสิแอมก้อยแซ่บ
อายเนาะอาย
ต้องได้จ้างบ่จ้างว่าให้เว้าแซ่บว่าสิวะ ไอ้สามต้องจ้างพรีเซนเตอร์มาโฆษณาแล้วบุยให้ร่วมมือแล้วเนาะ ยั่วๆจ้า มาเด้อทุกคน
แซ่บ
เผ็ดนะ
แซ่บที่สุดในสามโลก
คุณน่ะ
เก่ง มันมีสีสันบางหุ่งมันเพิ่มเลย สีแดง เขาจะลดน้ำตาลแล้วกับบ่ได้กินน้ำตาล น้ำหุ่งแทนน้ำตาลเลย
เผ็ด
หอมปีกเอาอยู่นี่เนาะบ่ได้ไป
แซ่บ
อืม
ซื้อ
ข้าวแต่ปิ้งป่า มานี่มาให้เบิ้ง ทุกคนบรรยากาศนี่นะนี่นะนี่นะ นี่ โคตรดีโคตรฟินเบิ้งหน่อไม้
แซ่บบ่
หน่อไม้มื้อหน้าเขาจะ มาตั้งหม้อไว้นี่แล้วก็ ตัดหน่อไม้แกงแล้วก็ซิดเบ็ดขึ้นมาปิ้งตำบังหุ่งกันนี่ให้ทุกคนในเบิ้ง เห็นบ่ อ่ะ
ครบเลยเนาะมีครบ
แมนก้อยของเฮา หากระแซะใบย่างเมื่อกี้นี่ อืม
ฝีมืออีสาน
หน้าก็
พี่น้อยจะปิดหลังนะ
เนี่ยไป
อย่ามาพี่นี่มานั่งนี่
เออเออเออ
อร่อย
ตัวจริงจ้อยได้บ่ได้อ้วนได้เบิ่งกล้องอ้วนซื่อ
ใส่เครื่องที่มันจอยมันก็จอยแหละ
ๆมาใกล้ต้องเลยนะแขนลงอ่ะ บ่ได้ตั้งใจละอันเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งเนาะมันสิค่ำแล้วจับจูดเลย ถ้าเกมกันนะจิวิวจะได้อัน หลายเมนูอยู่ เพราะว่าค่ำแล้วมันเดี๋ยวยุงหลาย จะเสี่ยงการเป็นไข้ยุงลาย
กับแต่อันอหย่างก็กะหล่ำ
ผักบง ลืมเลยผักบงก็เก็บเอาอยู่หั่นมันแฮะ
ฮ้อน มาเด้ออีป่า
เก็บเอามาหุ้งงั้นปิดเอามาหุ้งแล้วก็มาฟักตามเก็บผักบงเก็บ หยังมากับ
อืม
ซีมึงเด้อสีมือนี่
มือลูกสาว
แซ่บบ่ <laughs>
บ่กล้าคอมเมนต์เลย
ไม่อยากตอบเลย อาย
พ่อลิสาเป็นไงแซ่บปะ
อืมไม่เป็นไร
เผ็ดเผ็ด ห้าหน่วย
ผักเพชรก็บ่ได้ซื้อบังหุ่งก็บ่ได้ซื้อ คนพรีเซนเตอร์ก็บ่ได้จ้าง
กินแล้วก็เหือแตกเหือแตก
บ่ได้กินโดนละไม่นั้นอะ
ผู้สวยนี่เห็นกินตับอยู่ มักแตก
อืม มันเจ็บ อีแม่มันเมื่อว่ะ มันบ่ให้ว่ะ มันอยากเมื่อ ว่ะ
แม่บอก
มันบอกให้เมื่อมันธรรมดามันก็ให้นะ
แม่เฒ่าบอกให้นอน
ว่ามื้ออื่นจังมาบ่
พาเขาเจ้า นอน อยู่นี่
นอนเนาะ
มันเมื่อได้สินะ
บ่พาอีนี่
เอามีน้อย ตาย
เฮ้ย
เผ็ดแห้ง
เค็มพ่นนะนี่นะ
เผ็ดแห้งนี่
มา ขอได้
แต่ละคนคุณนะอันนี้ อะไรไข่ย้อย อันนี้คือกัน
อ้าว
น้ำตาออกเลย เผ็ด
หวานหวาน
กินแน่
ก็
แก้เผ็ดเนาะ บ่เซาดอก คันมันสุกเนี่ยแซ่บอยู่ เผ็ดเนาะ
อ้า ควันออก
ฟันออกปากบ่
เผ็ดไหม ฮ่า หมดแล้วค่ะทุกคน
จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้บ่เหลือละ ถ้วยก็บ่ได้ล้างละ
เลียเลย เอาดี หลายพวกก็กินบ่เบิดอีก ตอนนี้เขาก็กินแล้วเนาะ แซ่บแซ่บแบบ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเนาะ <laughs> เบิ่งเอา แซ่บบ่แซ่บเนาะ
บ่แซ่บปานใดแต่ว่าบ่เหลือ
บ่แซ่บปานใดดอก
เผ็ด
มันมีน้อย พักเลย อ่ะจบคลิป การสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอเบิดเพียงซ้ำนี้เด้อมื้อหน้าเดี๋ยวเขาจะมาตึกเบ็ดเนาะแม่นบ่ตึกเบ็ดให้เบิ่งนางอยู่แถวนี้แหละ
ผักแกงหน่อไม้ ปิ้งปลาตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
นางอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยว
แคมหนอง
ป้านให้กินนะ เออ
แก้เผ็ด
หวานเลยทุกคน บรรยากาศหนองอะทุกคน
จับเอาอันเอาโคกเอาหยังโคก
เบิ่งหนอ บักใหญ่เลย
เนี่ยทางหลังลูกก็มีนะนะ
นี่ หนอ ให้ทุกคนบรรยากาศหนองค่ะเนาะ หลังจากอนามัยแล้วก็จะประมาณนี้ เฮาบ่ได้ถ่ายหนองหรือว่าสวนเฮาให้เบิ่งโดนแล้วแหละเนาะ เด้ทุกคน เสียงกบเสียงเขียดคือจะฮ้องเบิดมื้อเบิดเว็นเลย ตอนนี้กำลังย้ายถิ่น กินเสร็จแล้วก็กลับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอลาไปก่อนใครที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์ให้ในเด้อทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย